ความรักของแม่เกดเป็นความรักที่สวยงามเสมอ แต่วันหนึ่งถ้าเราอกหักมันก็จบแค่นั้นเองลูก เราก็ต้องไปต่อ แต่เราก็ต้องมีเสียใจบ้าง อะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติ อยู่คนเดียวดีที่สุด ถูกต้องมันมีหลายมุมหลายแบบแล้วแต่แต่ละคนนะคะ ขอบคุณหัวใจนะคะ อกหักดีกว่ารักไม่เป็นเนี่ยแรงดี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  เฮ้ขึ้นรถผิดสายเหรอคะ ใช่ค่ะ <laughs> อกหักก็ใช่เรื่องใหญ่ ถูกต้องค่ะ ผมก็อกหักครับ อุ๊ย ได้นะคะ รักคนที่เขารักเราถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ แม่เจนร้องเพลงที่เชียงใหม่เจนจันใช่ค่ะ อุ้ยเมนเยอะมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาดูแม่เกดนะคะ แหล่งตายว่าได้ค่ะแหล่งตายก็ได้ค่ะ แม่เกดมาจากต่างประเทศแล้วล่ะคะใช่ค่ะแม่เกดมาแล้วโลกค่ะ แม่เกดกลับจากญี่ปุ่นแล้วใช่ค่ะ พี่เจนมาวันที่10ค่ะ แม่ช่วยจังวู้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แต่ว่าตอนนี้อกหักนะคะให้กำลังใจก่อนนะคะ รักแม่ขอบคุณค่ะ แม่ประนันก็ได้ รักแม่จบที่เราเบาที่สุด ที่แม่บอกถูกต้องค่ะ จบที่เราเบาที่สุดค่ะลูก แม่เกดสวยขอบคุณค่ะ แม่เกดสวยมากขอบคุณค่ะสวยค่ะขอบคุณค่ะ FC แม่เกดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่อยากให้อกหักเลยน่ารักดีใช่ แต่มันก็ต้องอกหักก็ต้องโสดอยู่ดี นะคะ แม่เกดอกหักอีกแล้ว ใช่ค่ะอีกแล้วเหรอ อีกแล้วแสดงว่าบ่อยดิ <laughs> นอนได้แล้วแม่ไม่อยากนอนค่ะอยากคุยกับ FC ก่อนได้ไหมคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับแม่ใช่ค่ะ เราต้อง move on ให้เร็วที่สุดนะคะโสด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 สวยสวยสวยแม่อยู่กับใครคะอยู่หลายคนค่ะ พี่เจนยังไม่ขับเหรอคะใช่ค่ะ อ๋อหรือไม่เข้าใจแล้วหัวอกหัก ผมไม่เข้าใจแล้วหัวอกหัก อะไรไม่เข้าใจแล้ว โทษไอ้ผู้ใจ ลืมไปเลยใช่ไหมน้องโอ้ร้อยร้อยเมนนี้ร้อยร้อย ไม่ไปเที่ยวสนุกไหมสนุกค่ะ
ส่วนในผู้ชายเสียดาย
ให้ปอไปโก้ได้ไหมปอโทษไหม ถ้าปอโทษอันได้ถ้าปอโทษอันได้ถ้าไม่โทษอย่าข้ามมานะ คนไม่โทษอย่ามาจีบไม่เกตนะ สุดยาวๆไปเลยผู้ชายเสียอะไรนะลูกอ่านไม่ทันเลย
ผู้ชายเสียดายเล่นนะ
อุ๊ยได้นะ ได้นะคะอุ้ยคุณดู2,000 กว่าเลยเหรออยากรู้เรื่องไม่เกตจังเลย อุ๊ย คนเลยตรงบอกว่า อ๋อ ไม่เคยว่าใครกาแฟปื้อ โอ้ย คนดูอะ คนอยากรู้อะ คนอยากรู้จังเลยอะ แม่เกดมีแฟนแล้ว แต่มีแล้วก็เลิกแล้วได้ มีแล้วเลิกแล้วค่ะทุกคน มีเลยว่าเลยวันนี้ได้ไหมคะ <laughs> ผัวไม่จ้า อ่าฮะ ใช่ ถูกต้องค่ะ เราความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะลูกนะ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย และก็จบที่เราเบาที่สุด จำไว้ มันไม่มีอะไรที่เราต้องเสแสร้งเนาะ ไม่มีอะไรที่เราต้องแอ๊บกันอยู่นะคะ แม่เกดไม่ชอบแอ๊บ และแม่เกดก็ไม่ชอบ FC กวนกูหนู ขอบคุณค่ะ
น้อยยาหรือเปล่า
เออ โสดมา 3 เดือนแล้ว โอเค แม่น่ารัก แม่เกดไม่แอ๊บนะทุกคน บอกเลยว่าแม่เกดเป็นคนที่ไม่แอ๊บ ถ้ามีแฟนก็บอกว่ามีแฟน ถ้าไม่มีก็ไม่มี ถ้าอกหักก็บอกว่าอกหัก แต่เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะคะ แม่เกดก็มีเหตุผลของแม่เกดนะคะ ทำแล้วมีความสุขทำเลย ใช่เลย ต่อเช้าเปิดตัวคนไม่อะโกรธเลยลูก แม่อะไรเปิดตัวเราอะ เปิดตัวเราอะ FC แม่เกดน่ารักทั้งครอบครัว ขอบคุณค่ะ ติดตามแม่เกด โว้ กลางคืนน่าไล่นะ กลางคืนนะ คนเยอะจังเลยอะ ปักตะกร้าได้ค่ะ เอาไปเอามาดิ
เอาอะไร
ขอบคุณดอกกุหลาบ เอากาแฟมา ปักตะกร้าเลยน้องนี่บอก อกหักเพราะรักผม แม่เกดอกหักนี่ทุกคน